ข่าวด่วนครับทุกคน ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ สามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักจากสโมสรนิวคาสเซิลมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะครับ อเล็กซานเดอร์อิซักจะเดินทางมารับการตรวจร่างกายกับสโมสรลิเวอร์พูลในวันจันทร์นี้เลย สำหรับจำนวนเงินที่สโมสรลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายออกจากบัญชีของสโมสรโดยตรง เพื่อเป็นค่าตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนอีก ห้า ล้านปอนด์เป็น add-on นะครับ จบสักทีครับสำหรับมหากาพย์การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซักมาสู่สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ขอแสดงความดีใจกับแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับ ข่าวนี้มาจากฟาบริโซโรมาโนที่ Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และยังมีเดวิดออนซินนะครับที่ยืนยันมาอีกเสียงหนึ่งนะครับว่าดีลของอเล็กซานเดอร์อิซักจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับ ผมดีใจมากๆนะครับที่เราได้กองหน้าชั้นดีเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับ จะทำให้ฤดูกาลนี้ของเรานะครับ มีความหวังที่จะไล่ล่าความสำเร็จเข้าสู่สโมสรอีกแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาฟังคลิปเต็มได้ที่ช่อง Friday Liverpool Channel วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ดีใจจังเลย ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย